กราบสบายดีเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 เฮามาเกี่ยวข้าวซ่อยแม่ย่าเนาะ มื้อนี้บ่าวไวเพิ่นก็หัดให้อาวตัดเครื่องเนาะ ซ่อยเพิ่นเนาะ เฮาก็สิพาไปเบิ่งนำกันว่าอาวสิตัดเป็นหรือบ่เนาะ
มันต้องส่ำเบ้าใส่หู
บ่เกินอีก 10 ไฮ่เป็น
เป็นได๋อาว
ฮะ
เป็นจั่งใด
แอวเคล็ดไปหลายเติบแล้วช่วงนี้ <laughs> ง่ายคือขึ้นเลย
เอาได้ค่ะ
นี่ไง เมื่อแลงก็พันบิดแอวเมื่อคืนเลย
เจ็บเส้นก้นอันนี้อยู่ เจ็บเส้นก้นลงหา
เออ การฝึกใหม่บ่แม่นธรรมดาเลย เขายังเขียวตะพื้ตะพื้อยู่ อย่ามัน
แล้วไว้
เออ เจ็บแล้ว
ทำลายตัวเอง
เฮ็ดแนวก็คือเกี่ยวแบบโค้งๆ จั่งใด๋บ่ฮู้นะ
ไปตามมัน
เก่ามัน
ทางของเก่าแล้ว ของเก่ามันโค้งๆ นะ
อาวเพิ่นเฮียนเกี่ยวข้าวเทื่อทำอิด เป็นจั่งใด๋บ่าวไว ลูกศิษย์เจ้า เป็นจั่งใด๋ ฮะ
ได้อยู่เนาะ น้ำมันก็
ใกล้แล้วแหละ ใกล้จะคล่องแล้วแหละ
จั่งใด๋เมียหาเจ้าเกี่ยวได้เด้อ
แยกทางเลย
นี่ก็สิว่า โอ้ย สิได้จ้างคนนั้นมาบิดแอวซ่อยอีกแล้ว
จ้างหมอนวด จ้างข้อยก็ได้
บ่าวไวเพิ่นสอนอาวเกี่ยวข้าวเนาะ มาปีกายนี่สอนตัดหญ้า
มันก็บ่ได้ฮอดพวกนี้เลย ตะกี้นะ ป้าไว้จนได้
เออ ตะกี้นะ
เพิ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
จับเสือขาย
วะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
เออ
เออ
เป็นราคากินคือราคา
ตายอีหลีเด้ อันเฮาไปซื้อนะ เขาก็แนะนำบอกให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดู เพราะว่ามันสิไหม้เด้ แล้วมันก็สิ
อันนี้มันตำแอวบ่ ยับลงไป ไปผูกยอด
มันสิยืดอายุการใช้งานไปอีกหั้นนะ
บ่ได้ก็รู้เขา บาดี
บัดเป็นนะแอวก็บ่อ่อนแฮง
ขนาดลุงไว้ช้าเราก็คือบ่บิดคือกัน บัดพับค้าหัวเข่าลงได้
รับ
ยัง
รับไปแล้ว
ยังพอละเป็น บัดเป็นก็สิแบบบ่ไหวนี่แหละ ตอนนี้บ่าวไวเพิ่นก็ลงแล้วเนาะลงสนามเองตอนนี้ เพิ่นกำลังฝึกลูกศิษย์ใหม่
เราตัดแต่ง่าย
เอาปองจังสิได้เกี่ยวเป็นมานี่เกี่ยวเป็นมันก็ ไวกว่า ไวกว่าเฮาเกี่ยวเด้
มันก็ไว้เนาะมันง่าวบาดละแถว
หลังจากที่ว่าเฮาพาไปเบิ่งอาวตัดหญ้ามาแล้วเนาะ ตัดข้าวมาแล้วเนาะ ก็ยังบ่คล่องปานใดเพิ่นว่า แล้วเฮาจั่งสิพาเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่ง บาดเฮาสิมาเกี่ยวข้าวนำแม่ย่ากับอาไม้เนาะ เฮาสิลงมาเกี่ยวอยู่ทางมีน้ำ เป็นนา มีน้ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างไปนำกันเนาะ เติบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเฮาหากะสิมาเกี่ยวเนาะ หากะสิมาเกี่ยวปี เทื่อทำอิดของปีเลย อาไม้ไปหยัง ไปหยัง อ๋อ ลาวว่ายังเขียวบ่ไฮ่นี่ แม่นมันเขียวนะ มันมีน้ำบ่ เขียวนะมันมีน้ำปะจัก หมูมันก็เขียวแหละ เอาไม้มาเกี่ยวข้างนี้นะ แม่ย่า หากใบมันก็ยังเขียวอีหลีอยู่ อ๋อ เอาไปเกี่ยวเขาวาวทางนั้น <laughs> เออ โอ้ นางอยู่พู้น อ๋อ ตอนเฮาเกี่ยวนั่นเบาแล้วเนาะ ของแนวหมากมันแห้งแล้วเนาะ
ใบมันแห้ง ผู้เชยนะ ตัวว่านนี่ อันนี้หมากมันแดงแดง เอาช้อนกำ ช้อนกำ
หม่องเจ้านี่คือสิบ่มีน้ำบ่อะ อ๋อ เมีย นี่เถียงกันเนาะ บ้านนั้นสิพามาเบิ่งอาป่องเนี่ยพี่นะ ว่าเพิ่นเริ่มไคแน่แล้วนะได้บัด คือสิไคแน่แล้วตอน หาถามเบิ่งเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นไคแน่แล้วบ่ แล้วเกี่ยวข้องหรือยัง มัน เขานาพี่น้อง เขางามงามไหม เนาะ เมืองเขาเนาะ งามงาม เป็นอะไร <laughs> พามาเบิ่งท่านอาจารย์ เป็นอะไรท่านอาจารย์ ลูกศิษย์เจ้า
สบายดีพี่น้อง นั่งพักปนานเปลี่ยนกันพี่น้อง คนละสอง คนละสองหน้าสามหน้าเปลี่ยนกัน
เป็นอะไรลูกศิษย์เจ้า
มากระตัดเป็นได้เนาะ
ใครขึ้นวะ
ตัด ตัดเป็นไว้อยู่เนาะ
วิทย์โหลดอยู่บ่นะ
ฮะ
วิทย์โหลดเจ้า โหลดเอาไหมนะวิทย์โหลดอยู่บ่
อืม แหละ
เจ้าบ่เสียวหลังมาโหลดใหญ่แลนมา
อ๋อ กว้างอยู่เนาะทางกว้าง
บ่ เออลูกศิษย์เจ้านั่น เป็นไว้อยู่ เขาทั้งหลังน่ะแม่นเขาอันเดียวกันว่าเขาของเขาแม่หยัง
ใช่
คือเขียวน่ะ
ช่างว่า คืออยู่ได้ คือ
มาไว้ว่าลูกศิษย์เพิ่นก็โอเคอยู่หั้นนะ
อืม
มีคนมาเบิ่งเจ้าอยู่หลายคนอยู่บ่
หากับคนหนึ่ง
มาเบิ่งการเกี่ยวข้าวของเจ้า
อ่า
แต่อันนี้อยู่แคมป์หนทางเนาะไผกายกะแนมไผกายกะแนม เพราะว่าแถวคำแหงนี่ยังบ่ระบาดเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องเกี่ยวตัดหญ้าเนาะ
<laughs> แม่นยังมีไผตัดเนาะเขาแต่ว่าเขาเคยซื้อมาตัดอยู่แต่ว่า มันบ่งามนะเขาเจ้า
ตัดบ่เป็น
แม่น ครับ
ตัดแล้วคือตัดหญ้าไปจัก ไปคนละที่ไปจัก
ตัดแบบยังบ่ฮู้เนาะ คันฮู้ว่าตัดแบบนี้แบบนี้ก็
สิมีคนตัดหลายอยู่
แต่ว่าเขาเจ้าแบบว่า ฮู้แต่ว่าแนวตัดข้าว มาตัดเบิ่งก็เสียสะเอียสะ
คือบ่มีรางบ่
มีรางอยู่แต่ก็
มีรางก็เฮ็ดบ่เป็น
ว่าสิเฮ็ดแบบใดให้มันงามนะ ก็ตัดอยู่ก็เหี่ย เขาเจ้าก็เลยอย่า เขาเจ้าเห็นว่าเฮาตัดว่ามันงามก็มาเบิ่ง
เขาเจ้าก็เลยมาเบิ่ง มาตัดแบบใด
เป็นตาสิมัดง่ายก็มัดส่ำเกี่ยว เขาเจ้าว่า ก็สิว่าส่ำบ่ดีก็บ่ส่ำดอกพี่น้อง ก็คล้ายเคียงกัน
คันข้าวนานี่ก็คักนะ
แม่น
ตอนนี้ลูกศิษย์เพิ่นก็กำลังเป็น ลูกศิษย์ก็แม่นอาว เพิ่นว่าเป็นนี่เพิ่นก็ซื้อรางมาใส่คือกันแล้วเพิ่นก็สิมาตัดแล้วบัดนี้
เพิ่นซื้อรางมาตัด ข้าวไฮ่เพิ่นก็สิอยู่พุ่นเด้ เรื่องพุ่นแหละ อยู่ใน
สิทื่นเลย หลังจากเกี่ยวซุมนี้แล้ว
จังว่าสิกู้แล้วก่อนพุ่น กู้แล้วตัวนี้พุ่นแหละ
ตัด แม่นอยู่ เกี่ยวต้นนี้แล้วก็ไปเกี่ยวทางตะกร้า เกี่ยวตะกร้าแล้ว คันข้างทางข้างชุกเกี่ยวข้างนี้อีก
มันเรื่องมันได้ไล่กัน
เรื่องไหลกันส่วนๆ น่ะ
แล้วนี่ก็อีกเครื่องเติมอยู่ มันเขียว
เหลือแต่ข้าวเขียวแบบนี้บัดนี้นะ มื้อที่สองเนาะอันนี้ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิขอจบลงก่อนนะ เฮาจังสิมาอัปเดตให้เบิ่งในมื้อต่อๆ ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอลาลงก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เด้อทุกคน การลงคลิปก็ล่าช้าแน่เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านคำแหงนี่บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ ขอลาทุกๆ ท่านลงสะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ยังฮักและคิดฮอดทุกๆ คน